งัวครับผม มันหยอกกันชนกันครับ วัวมีสี่ตัวครับ เย้ย มองหน้าทำไม โอเค ว้าว อ้าว อ้าว เย้ย โอเค โอเค เออ วายเธอ เธอมันมาหาเขา
มันไปส้นเธอดอก
โอเค ไม่กินหญ้าเหรอ นั่น อร่อยกินหญ้า นะ ตัวนี้ ครับ อุ้ย เอ้า โอ้ย บ่ให้หยอกน้อง โอ้ย ตายแล้ว ตะ โอเค แบ่งให้น้องกินนำ เร็ว โอเค แบ่งให้น้องกินด้วย
มันก็กินหญ้าเห็นบ่
เจ๊
ก็อีเดือนมันกินหญ้าเห็นบ่
เฮ้ เจ๊ นี่เจ้าของงัวตัวเล็กๆ เท่ากันกับงัวเลย
เป็นนายฮ้อยน้อย นายฮ้อย